สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับแอดอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาในงานบวชนะครับบวชนายสมหวังมั่งมีนะครับ ก็วันที่ 15 นะครับ ก็โกนผมนาคนะครับ วันนี้แอดได้มาร่วมทำบุญก็ถือว่าเป็นความโชคดีของแอดนะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญนะครับ สร้างกุศลบุญไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วิธีบวชข้าวหม้อแกงหม้อครับ คือประเพณีบวชข้าวหม้อแกงหม้อก็ ประมาณนี้นะครับ ก็มาแล้ววันนี้ก็ได้เวลา โกนผมนาคนะครับโกนผมนาคนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขมาก่อนนะครับขอขมา
เนาะ ลูกเหมือนเราเอ็นดูลูกนะครับเนาะเอ็นดูลูกเนาะ
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายนะครับขอขมานะครับ
ลูกเราจะได้มีโอกาสได้ เข้าสู่ร่มกาสาวพัสนะครับเราจะได้ไปศึกษาพระธรรมวินัย
ก็แอดก็ได้มา อันนี้ก็ไม่ได้บอก
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่ง พระธรรมวินัยได้ทรงบัญญัติไว้หลายขันเล็กเนาะจะให้พ่อนาคล้างเท้าให้กับผู้สูงอายุ
คนเยอะนะครับไม่ได้แจกการ์ดนะครับก็คือคนรู้จักกันนะครับ รู้จักมักคุ้นกันก็
ขันขอขัน ขอขันใบหนึ่ง
บอกนะครับ มาในงานก็โกนผมนาคคือ
ใจเย็นเนาะบางทีพิธีกรรมพิธีการนะครับ
ก็ โกนผมนาควันนี้แล้วก็ใส่ชุดนาคแล้วก็
ไม่ได้กำหนดเป็นกฎเกณฑ์เนาะไม่ได้กำหนดเป็นกฎเกณฑ์เพียงแต่เราดูว่า
เขาเรียกว่าดองนาคเนาะดองนาคไว้คืนหนึ่งพรุ่งนี้ก็ไป
ขนบประเพณีธรรมเนียมอะไรที่มันดูสวยงามนะครับด
อุปสมบทนะครับ คือไป บวชนะครับพรุ่งนี้นะครับก็มีแต่ญาติพี่น้องที่มาโกนผมนาคนะครับ
ู เป็นที่ น่า
ก็พรุ่งนี้ก็จะมาอีกทีนึง
ก็พูดไปอยากให้ได้ ร่วมกันสืบทอดประเพณีเอาไว้นะครับ
นะครับพรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็แห่นาคเข้าโบสถ์นะครับ
ไม่เป็นไรครับเนาะ
ทีก็มาขอขมานะครับขอขมา
พิธีกรรมต่างๆ
ขอขมาคือลาบวชนะครับลาบวชนะครับ
เอากราบลง 3 ครั้งเนาะ
ก็ข้าวหม้อแกงหม้อก็
เขาบอกว่ากราบพระให้กราบ 3 ครั้งนะครับ
คือคำศัพท์เฉยๆนะครับ คือคำพูดของชาวบ้านเฉยๆข้าวหม้อแกงหม้อนะครับ
ก ราบ คนที่ไม่ใช่พระเขาบอกให้กราบ 1 ครั้งแต่เราถือว่า
แต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคือกับข้าวก็มีเยอะนะครับ
วันนี้
กับข้าวมีเยอะหมายถึงก็มีกับข้าว
เป็นพระในบ้าน เพราะว่าทุกวันนี้นะครับเราไม่ค่อยได้มีโอกาสนั่งคุยกันเท่าไหร่
ขนมจีนอะไรทุกอย่างมีลาบม
นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆสมัยนี้
ีลาบมีน้ำพริกมีอะไรแบบ
จะก้มหน้านะครับ เราก้มหน้า
บ้านๆนะครับแบบบ้านๆกินแบบบ้านๆนะครับแต่ก็มีหลายหม้อนะ
แต่เขาความคิดความอ่านเข้าไกลกว่าเรา เนื่องจากในโซเชียลนะครับเขามี
แต่ไม่ใช่ว่าหม้อแกงหม้อมีแกงหนึ่งหม้อมีข้าวหนึ่งหม้อนะไม่ใช่นะครับ
ข้อมูล นะครับมีข้อมูลต่างๆอยู่ในมือถือทั้งหมดนะครับการที่เขานั่งก้มหน้าเนี่ยเขามีข้อมูลเยอะนะครับ
ก็มีหลายหม้อนั่นแหละครับแต่ไม่ได้ จัดโต๊ะจีนนะครับ คือเขาเรียกข้าวหม้อแกงหม้อแล้วก็หมดไปหลายหลายอยู่นะครับค่าใช้จ่ายก็ในงานก็หลายอยู่นะครับ
เราส่วนเราเมื่อก่อนเนี่ย เราก็จะอาศัยพบปะพูดคุยกันได้รู้จักหน้ากันนะครับ
อันนี้ก็มาถึงเวลา
แต่ทุกวันเนี่ยจะรู้จัก
โกนผมนาคแล้วนะครับโกนผมนาคก็ ให้
นะครับเราจะได้ยินเพลงอยู่เพลงหนึ่งเนาะของ
ปู่ย่าตายายแล้วก็
ไวยพจน์ทศพลนะครับ
ญาติที่สนิทกันเข้าไปก่อนหรือคนแก่เข้าไปโกน
เขาก็จะถามว่า
ผมนาคก่อนนะครับตัดผมนาคก่อน
การที่เราจะบวชนาคเนี่ยทำไมเขาถึงเรียก
แล้วก็ญาติตามมาทีหลังนะครับก็เรียง
ว่าพ่อนาค นะครับ ทำไมเขาถึงเรียกว่าพ่อนาค
แถวกันไปหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ
เนาะ ถ้าเราฟังเพลง
ประมาณนี้
ของไวยพจน์กับทศพลนะท่านยิ่งมีความเลื่อมใสมากขึ้น เลยมีความคิดที่อยากจะบวชนะครับอยากจะบวชเป็นพระ เนาะก็เลยแปลงกายมาเป็นมนุษย์ นะครับแปลงกายมาเป็นมนุษย์เพื่อที่จะมาบวชนะครับมาศึกษาพระธรรมวินัย มาเป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับก็เลยแปลง ก็ได้มีภิกษุไปเห็นนะครับไปเห็นว่า คนที่จะมาบวชนะจริงแล้วเป็นพญานาคนะครับไม่ใช่เป็นมนุษย์เนาะก็ได้นำเรื่องราวมากล่าว มา แจ้งอย่างองค์พระเดชาน ท่านไม่สามารถที่จะบวชเรียนไม่สามารถที่จะมาเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ด้วยความเลื่อมใสของพญานาคนะครับเนาะ ท่านบอกว่าถ้าบวชไม่ได้ขอสักอย่างได้ไหม นะครับ เนาะ คำที่พญานาคขอก็คือ เนาะก็ยังต้องยกมือไหว้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทุนเก่าที่พระพุทธเจ้าทรงสร้างให้ นะครับ พระพุทธเจ้าทรงสร้างให้ นะครับ เราเป็นที่น่ายินดีเป็นที่น่าชื่นชม นะครับเราเป็นที่น่าชื่นชมนะครับเราที่พี่น้องชาวมะค่างามนะครับได้มาร่วมกันปลงผมนาคเนาะ ซึ่งนาคหวังเนาะไปอยู่ด้วยกันกับผมที่นู่นนะครับเนาะที่บ้านม่วงเจริญ หมู่ที่11ตำบลดงขุย ไปเป็น เชิญนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะมาร่วมปลงผมนาคนะครับ เนาะซึ่ง การบวชนาคการบวชพระ มีอานิสงส์อย่างไรบ้าง ผู้ที่จัดผู้ที่อนุญาตให้บวช ผู้ที่จัดงานบวชเนาะแล้วก็ผู้มาร่วมบวชเนี่ย ได้อานิสงส์อะไรบ้างเนาะได้กี่กลับ เนาะเดี๋ยวไปรอ การที่ อนุญาตให้พ่อนาคได้บวช การที่ได้จัดงานให้พ่อนาคบวชเนาะแล้วก็การที่มาร่วม งานบวชนะครับเนาะมาร่วมงานบวชมาร่วมอนุโมทนาบุญ ย่อมได้บุญนะครับย่อมได้บุญเดี๋ยวเจ้าภาพจะบ่นออกมาแล้วไม่กิน ลองชิมรสชาติฝีมือนะครับ ลองชิมรสชาติฝีมือ เดี๋ยว ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นมือมีดนะครับเนาะสุดท้าย แล้วก็เตรียมน้ำนะครับเตรียมน้ำไว้หนึ่งขันเตรียมสบู่เนาะไว้สำหรับทาชโลม หัวให้พ่อนาคเพื่อที่จะได้ โกนได้ง่ายนะครับโกนได้ง่ายเนาะ เตรียมผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆไว้หนึ่งผืน นะครับเดี๋ยวเวลา โกนหัวน้ำสบู่จะไหลเข้าตานะครับก็เอาไว้ซับ <laughs> กับน้ำตา วันนั้นผม4 นิ้วยาว12 นิ้ว เนาะ ส่งมาถึงบ้าน แกะกล่องดูมีโซลาร์เซลล์อันเล็กๆอันหนึ่ง แล้วก็มีเช็ดชู่เปียก2 ห่อ โอ้โหเจตนาของเขานี่ให้ผมเอาเช็ดชู่ซับน้ำตาตัวเองนะ <laughs> เนาะ ก็เดี๋ยวนี้มีกฎหมายคุ้มครองแล้วนะครับในเรื่องการส่งของออนไลน์นะครับเราสั่งของออนไลน์เปิดดูได้ให้แน่ใจว่าตรงปกหรือไม่ นะครับถ้าไม่ตรงปก เนาะเราสามารถที่ นะครับเขาจะคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคเนาะเมื่อก่อนนี้เราไม่สามารถเปิดดูได้ มีของอะไรก็ต้องเอาเพราะจ่ายตังค์เขาแล้วนะครับแต่ตอนนี้เราสามารถเปิดดูก่อนได้นะครับเปิดดูก่อน
ก็แอดเป็นคนถ่ายรูปแล้วก็มาทีหลังเขานะครับทีหลังก็ทีนี้ก็ผมนาคนะครับ
ถ้ามันไม่ตรงปกก็ให้คืนไปไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ
ก็ยกมือสาธุแล้วก็ ตัดประมาณ3ทีนะครับ3ที
เชิญนะครับพี่น้องที่
ล่างกลาง
ยังไม่ได้ปลงผมนาคนะครับเชิญทุกท่านเลย
บนนะครับก็ประมาณแล้วแต่เราจะเรียกเอานะครับ
นะครับ
ก็ ตัดเสร็จแล้วก็สาธุนะครับ สาธุนะครับผม
เอาแฟนพระนาคแฟนนาคปงตัดผมให้นาคยัง ถือถาดดอกบัวเนี่ยนี่เอาลูกมาถือถาดดอกบัวยังไงนาคหวังเนี่ย
โกนผมนาคเสร็จแล้วก็ มาอาบน้ำนาคนะครับอาบน้ำนะครับอย่างดีเลยทำความสะอาดร่างกายด้วยขมิ้นนะครับขมิ้นนะครับ
กับท่านนะครับ หลวงพ่อเสวกไป ฉลองพัดยศ พระอุปัชฌาย์อาบน้ำให้กับพระนาคนะครับเพื่อขัดเกลา
ญาติโยมก็
นะครับขัดเกลาสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกาย เนาะ สิ่งใดที่ไม่ดี สิ่งใดที่ไม่เป็นมงคลกับร่างกายนะครับวันนี้ก็มาช่วยกันขัดเกลาออก เมื่อเราเข้าสู่ร่มกาสาวพัสแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวเราก็เสร็จพิธีกรรมตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวเราก็เสร็จตรงนี้แล้วเราก็ขยับหนีแดดเอา
เขากลัวกับพระตากแดด เขาไม่ได้กลัวหน้า
ฝนไม่กลัวนะแต่อย่าตกแรงอย่าลม อย่าลมหัวลมเท่านั้นแหละ
โอ้โหยูทูบเบอร์กูแรงก็ใช่
ให้เสร็จงานก่อนเนาะอยากตกค่อยตก ครับเอาให้เสร็จงานก่อน เดี๋ยวจะเลอะเทอะ
กดไหมเนี่ย กดแล้วกดแล้ว
เมื่อวันที่คืนวันที่11
พูดน่ะเล่นของสูง
ที่บ้านจัดงานบวช ญาติกันวันที่12กลางคืนตกมาแล้วโห
เล่นของสูงนู่นน่ะ
เปียกแฉะไปหมดเลย มีไหมครับท่านใดที่จะอาบน้ำกับพ่อนาค
อาบน้ำเสร็จแล้วก็
ไม่มีหนาว
เดี๋ยวนี้บ่มีหนาวอีกแล้ว
ใส่ชุดนาคนะครับ แล้วก็มาต่อกันพรุ่งนี้นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับที่มารับชมถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
เออ